โรงทานขี้โม้
บางทีกฐินยังไม่ทันได้ทอดเลย โรงทานหมดไปแล้ว นะ ตอนนี้ก็กักกักตุนตุนไว้บ้างก็แล้วกันอย่าปล่อยให้หมดนะ โดยเฉพาะน้ำ
โรงทานขี้โม้
สีต่างๆที่เป็นเจ้าภาพโรงทาน
ร่วมบุญด้วยกันครับเพื่อน
มีไม่ได้เป็น
ธุ ร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮงหมันหมาน
ตอนนี้มาอีกแล้วคุณยายหนึ่งชุดขออนุโมทนา
สาธุ
เดี๋ยวผ้าไตรออกหมดเร็วเมื่อไหร่ทอดเมื่อนั้นเลยกฐิน
ท่านแจ้งตรงนี้เลย แจ้งตรงนี้เลย อายมที่เป็นเจ้าภาพที่จองแจ้งเจตจำนงไว้แต่แรกจะได้ ปู่ทวดครับ เหรียญหลวงปู่ทวด
โยมมารับ
นะโมโพธิสัตโต
ทวดหนึ่งเหรียญ พร้อมสร้อยคอสวยสดงดงามนะ เสียดาย เราต้องรออีกปีนึงนะโยมนะจึงจะมีโอกาสอุ้มผ้าไตรผ้าเย็บย้อมน้ำบาตรร่วมทอดกฐินกับวัดขุนล่องในวันนี้นะรออีกหนึ่งปีทีเดียว นะดังนั้น ตอนนี้นะผ้าไตรของเรามีเจ้าภาพหลายท่านหลายคน
สาธิกรรมพระไตรเชิญร่วมบุญพระไตรได้เลยนะโยมนะไตรละ500 บาทนะโยมนะเจริญพรในส่วนของญาติโยมที่มาร่วมเป็นเจ้าภาพพระไตร
ขออนุโมทนาคุณยายสาว จันชมพูเป็นเจ้าภาพผ้าไตรอีกหนึ่งชุดขออนุโมทนา
สา ธุ
โยมมารับได้เลยมาติดต่อกับทางคณะกรรมการได้เลยโยม ไปเป็นเหรียญหลวงปู่
ก็ขออนุโมทนากับทุกๆคนนะตอนนี้ก็กำลังแจกข้าวสารโยมก็เข้าแถวนะจ๊ะไม่เวียนซ้ำนะจ๊ะแจกแค่หมดนะโยมนะจริงๆแจกข้าวสารแล้วต้องส่งไม้ด้วยหนึ่งใบนะโยม ส่งไม้ด้วยส่งข้าวสารแลกไม้โยม ส่งข้าวสารแลกไม้โยม ร่วมกันทำบุญจ้ะ
โยมเพิ่มบุญอีกนิดหนึ่งก่อนที่จะรับข้าวสาร เพิ่มบุญอีกนิดหนึ่งเขาเรียกว่าใบบุญ เพิ่มบุญอีกหน่อยหนึ่ง ก็ขออนุโมทนากับเจ้าภาพข้าวสารในวันนี้เป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียว หัวใจของโรงทานทุกโรงทานหัวใจของผู้บริจาคทุก หัวใจนะ แถวเป็นแถว แทงหวยขอให้ถูกไม่ถูกกินก็ถูกได้ นะไม่ถูกกินก็ถูกได้ ขออนุโมทนาสาธุเอามาอีกแล้วคุณโยมติดต่อทางท่านเจ้าภาพ
โยมบอกว่ารู้สาเหตุแล้วเพราะไม่ได้เข้าแถว เลยแทงหวยผิด มันเข้าไม่ตรงช่องกันเลยผิดถ้ารู้จักเข้าถูกช่องมันจึงถูก
ใช่ใช่นะ ผมได้ยินมาว่าอย่างนั้นจริงๆนะ ก็ว่าถ้าใคร เวลาไป สถานที่ต่างๆที่ไหนเวลาเขาทำกันเป็นอย่างไรบ้าง แต่ผ้าทิพย์จะบังเกิดแก่หมู่ญาติของ